อย่าเพิ่งไปนะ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 จะไปไหน
จะกลับบ้านแล้วค่ะ
ไม่เอามานี่ก่อน ไม่ต้องกลับ เดี๋ยวพาไปดูห้องสวยๆมาตามมา มาเร็วๆเพื่อนมา เร็ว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  มาเพื่อนมา มาดูห้องเพื่อนแน่นอน
โอ้ห้องมืดมากเลยอ่ะ
เดี๋ยว
โดนแต่ไฟเหรอ
ยังยังไม่โดนยังไม่โดนหรอก โอเค เป็นไงบ้าง นี่นี่เพื่อนจะโชว์ เนี่ยห้องโอเคไหมโอเค
ฉันอยู่คนเดียวนะ
เอออยู่คนเดียวนี่แหละสบายเลยเนี่ยตู้รองเท้า
ห้องกว้างมากเลยเธอ
เห็นไหมฉันมาแล้วเธอต้องถูกใจเธอดูก่อนที่เพิ่งตัดสินใจเนี่ยแอร์ก็มีชั้นวางทีวีก็มีตู้รองเท้าก็มีรองเท้าเธอเยอะเนี่ยเธอวางเลยเนี่ยแล้วก็นี่เลยโซฟา โอ้ยฉันนั่งอยู่
ว้าว
อ่ะให้แฟนเธอมานั่งตรงนี้ได้เลย แล้วก็นี่ ห้องน้ำเธอมาดูนี่ก่อน เครื่องทำน้ำอุ่นทุกอย่างฉันติดให้เรียบร้อยแล้วห้องน้ำ อ่ะมาไปห้องนอนเลยอะไปแบบรีบๆเลยเธอชอบไหมห้องนอนแบบนี้
สวยมากเลย
จะบอกว่าของใหม่นะเนี่ยจะซื้อให้ใหม่เธอ
ฉันนอนคนเดียวนะ มันจะเต็มเตียงเหรอ
ได้สองได้สองยกเว้น สามไม่ได้นะโลกมีแค่สองใบ เออ
จ้า
อ่ะตู้เสื้อผ้าโอเคไหมตู้เสื้อผ้า
มันเลิศมากเลย
ผ้าม่านถ้าเธออยากจะสวีทนะผ้าม่านสองชั้นฉันติดให้เรียบร้อยสวยๆเลยเป็นไง ผ้าม่านติดแอร์เรียบร้อย ตรงนี้เอาทีวีมาวางได้ ชอบดูทีวีไหม ถัดมา ฉันเห็นเธอประจำเลยชอบกินส้มตำแล้วแบบว่าแบบ กลิ่นเข้าไปในห้องปิดเลยจ้ามาดีไหม โต๊ะเก้าอี้เอามามาดินเนอร์มาดินเนอร์ มาดินเนอร์
นั่งกินกับแฟนสองคน
เคาน์เตอร์ครัวจ้า อันนี้ไมโครเวฟ
ตรงนี้น่ารักอ่ะ
น่ารักไหม
น่ารัก
อันนี้แถมให้นะทั้งหมดเลย แล้วก็ห้อง มีระเบียงตากผ้าด้วยนะตรงนี้ นี่นี่ฉันแถมอันนี้ให้เธอด้วยเนี่ยเครื่องซักผ้ามาดูมาดูเครื่องซักผ้า
แถมจริงอ่ะ
จริงแถมให้ทั้งหมดในห้องเลย
ทั้งหมดที่เห็นเลยเหรอ
ใช่ ตอนนี้เธอเช่าอยู่เดือนละเป็นหมื่นฉันบอกเลยว่ามาเนี่ยซื้อห้องนี้เลยคุ้ม เอาปะ
เท่าไหร่
ราคาเพื่อน165ราคาเพื่อน165 165นะ
ถูกมากเลย
165
อันนี้ฉันได้เป็นเจ้าของเลยไหม
ใช่ได้เป็นเจ้าของเลย เธอไปบอกแม่เธอเอาเงินสดมาซื้อเลย หรือเธอจะซื้อผ่อนก็ได้ ถ้าซื้อผ่อนนะ ซื้อผ่อนไปที่กู้กับฉันนะฉันไม่มีตังค์กู้ธนาคาร โอเคปะ
โอเค
ฮะ
โอเคเลย
โอเค โอเคอ่ะเตรียมเอกสารมาเซ็นสัญญาเลยนะ
โอเคจ้ะ
อ้าวเธอยังไง ตกลงเธอซื้อไม่ซื้อเนี่ย นะ เนี่ย เธอดูสิคอนโดทำเลดีมากเลย อยู่ติด ถนน ใกล้ห้าง ใกล้ BTS สถานีสายหยุด ฉันลืมบท นี่เธอรีบซื้อเลย เส้นสีเขียวอ่อนส่วนตัวขยายหมอชิดสะพานใหม่คูคต รีบเลยโปรโมชั่น 1,650,000 บาทเฉพาะเธอ